ครับต่อไปก็จะเป็นการบริหารนะครับกล้ามเนื้อเพื่อ เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งท่าต่างๆเนี่ยเราได้ผ่านกันมาแล้วนะครับใน part แรกนะครับที่เป็นการขยับเขยื้อนข้อต่อเพื่อคงสภาพการเคลื่อนไหวไม่ให้ข้อยึดติดนะครับท่าเหล่านั้นเนี่ยสามารถนำมาใช้ในการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อได้ทั้งหมดนะครับซึ่งก็จะมีท่ายกแขนนะครับท่ายกแขนนะครับกางแขนเนาะ นะครับหมุน ข้อไหล่ขึ้นลงนะครับงอศอกเหยียดศอกนะครับกระดกข้อมือขึ้นลงนะครับกำมือแบมือนะครับสามารถนำมาใช้ได้นะครับในหมวดนี้นะครับ แต่จะขอยกตัวอย่างนะครับก็คือเป็นการยกแขนนะครับ ในคนไข้เนี่ยในรายนี้ก็จะสามารถที่จะ ยกได้บ้างนะครับแต่ว่ายังไม่เต็มที่นะครับซึ่งหลักการก็คือเราจะใช้ แรงจากผู้ป่วยให้ผู้ป่วยออกแรงให้ได้มากที่สุดเองก่อนนะครับแล้วเมื่อถึงจุดที่คนไข้ทำไม่ไหวเราจะช่วยนะครับจนสุดช่วงการเคลื่อนไหวนะครับ ไหนคนไข้ลองยกแขนนะครับลองยกเองนะครับได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับเดี๋ยวผมช่วยนะครับลองยกเองก่อนขึ้นมาเต็มที่ครับเต็มที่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  เต็มที่เลยครับสุดแล้วนะครับโอเคผมช่วยนะครับออกแรงพร้อมผมไปด้วยนะครับ วางลงครับผม ลองยกใหม่นะครับลองยกใหม่ยกขึ้นใหม่ออกแรงเต็มที่ก่อนนะครับ ไม่ไหวเดี๋ยวผมช่วยนะครับ เต็มที่เต็มที่แค่นี้นะครับโอเคผมช่วยออกแรงตามผมไปด้วยนะครับ การบริหารนะครับในการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อเนี่ยควรทำนะครับ วันละ 2-3 เวลานะครับทำครั้งละประมาณ 20-30 ครั้งนะครับก็จะได้ประสิทธิภาพในการเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อให้กับผู้ป่วย ครับต่อมาก็จะเป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อในส่วนของขานะครับซึ่ง ท่าที่บริหารให้กับผู้ป่วยเนี่ยก็จะเป็นท่าเดียวกันกับในช่วงแรกที่เราบริหารเพื่อ ไม่ให้ข้อยึดติดนะครับซึ่งจะใช้ท่าเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมีนะครับท่า งอเข่างอสะโพกนะครับ ท่ากางขาหุบขานะครับ ท่าหมุนข้อสะโพกเข้าในออกนอกแล้วก็การกระดกข้อเท้านะครับ คราวนี้จะขอยกตัวอย่างเป็นการงอเข่างอสะโพกนะครับ ในรายนี้นะครับก็จะเป็นผู้ป่วยที่ขยับ ได้บ้างนะครับ เราก็จะหลักการก็คือให้ผู้ป่วยทำเองก่อนนะครับ แล้วพอไม่ไหวเราถึงจะให้แรงช่วยทำจนสุดช่วงนะครับ เดี๋ยวจะให้ผู้ป่วยนะครับ งอนะครับ งอขาขึ้นมานะครับ ชันเข่าขึ้นมานะครับ เอาเท่าที่ได้ครับ เท่าที่ได้ ถ้าไม่ไหวผมช่วยนะครับ ขึ้นมาครับ เต็มที่ เต็มที่ สุดแล้วนะครับ ผมช่วยนะครับ คราวนี้เหยียดออกมาครับ เหยียดออกมา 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 เหยียดให้สุดเลย เหยียดให้สุดเลย เหยียดเองครับ เหยียดเอง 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 เหยียดไปให้สุดเลย นะครับ เหยียดให้สุดเลย สุดเลย สุดเลย สุดเลยนะครับ คราวนี้ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่ครับ ชันเข่าขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่ สุดหรือยังครับ เต็มที่หรือยัง ผมช่วยนะครับ คราวนี้เหยียดครับ เหยียดออกมา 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 เหยียดเองนะครับ เหยียดเองนะ ผมปล่อยแล้วนะครับ เหยียดเองนะ เหยียดให้สุดเลย ออกมาให้สุดเลยครับ ออกมาให้สุดเลย สุดเลย สุดเลย เหยียดเต็มที่เลยครับ เหยียดออกมาเลย ครับ
คือระยะแรกเนี่ยคนไข้กล้ามเนื้อเนี่ยยังไม่สามารถยกแขนได้เอง แต่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวในเชิงที่ไม่มีน้ำหนักนะคะ เราก็ใช้อุปกรณ์ก็คือเป็นผ้าขนหนูนะคะ เอามาให้คนไข้ฝึกนะคะ หาได้ง่ายๆที่บ้านเนาะ เอาวางไว้กับโต๊ะนะคะ ให้คนไข้เคลื่อนที่ไปทางซ้ายและทางซ้ายและขวานะคะ หุบเข้าและกางออกนะคะ ให้คนไข้ออกแรงด้วยตัวเองนะคะ ช่วงแรกทำ10 ครั้งแล้วก็พัก ลองทำเลยค่ะลุง เคลื่อนไปให้สุดกลางให้สุดช่วงเลยนะคะ โอเคแล้วก็หุบเข้าค่ะ หลังจากที่เราออกในท่า ซ้ายขวานะคะ หุบเข้าและกางออกแล้ว เราก็จะเปลี่ยนมุมนะคะ ก็เป็นยืดไปข้างหน้าแล้วก็ดึงกลับมาข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นมีอุปกรณ์ก็คือใช้ผ้าเหมือนเดิม เพราะว่าหาได้ง่ายเนาะ ก็คนไข้จะจับผ้านะคะ โดยใช้ตอนนี้อาจจะใช้มือข้างที่แข็งแรงเนี่ยช่วยด้วยนะคะ แล้วก็ข้างที่อ่อนแรงก็ พยายามออกแรงไปด้วยนะคะเริ่มดันไปข้างหน้านะคะ ให้เหยียดให้สุดเลยค่ะ เหยียดให้ตรง แล้วดึงกลับมา ทั้งหมดก็ทำประมาณ10 ครั้งนะคะ เพราะว่าต้องใช้แรงเยอะ แต่อาจจะเพิ่มเป็น3 รอบ 10 ครั้งแล้วทำ3 รอบก็จะได้ มีแรงเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นนะคะ